มาออกรายการโหนกระแสโดนตอนหนึ่งในรายการหนุ่มกรรชัยพิธีกรกล่าวว่าขณะกำลังดำเนินรายการมีคนที่พยายามติดต่อมาขอเข้าสายคือสอ สอ เต้และบังแจ็คซึ่งนายอัจฉริยะบอกว่าไม่โอเคถามว่าทำไมไม่ให้บังแจ็คเข้าสายอัจฉริยะบอกว่าสิบแปดมงกุฎเอามาทำไมไร้สาระบังแจ็คมันเป็นขยะเอามาทำไมคำพูดไม่มีอะไรน่าเชื่อถือ เป็น กรรชัยถามว่าบังแจ็คเอาคลิปเสียงเบิร์ดมาเปิดเอาภาพแตงโมมาเปิดมีหลักฐานเชื่อมถึงคดีไหมเขาบอกเห็นแล้วจะอึ้งอัจฉริยะกล่าวว่าไม่มีผมยังไม่ใช้เลยผมไม่ให้ราคาเลยโคตรพ่อบังแจ็คเลยไม่ให้ราคาส้นตี อย่างนี้ให้ราคาทำไมอะไรก็ไม่รู้อย่างเสียงของเบิร์ดมีนัยยะไหมเรื่องธรรมดาไม่ใช่สาระสำคัญ ด้วยว่าผมคุยกับเบิร์ดแล้วนะผมเล่าให้พี่ฟังมันมีคลิปเสียงที่บอกคุยกับเบิร์ดเบิร์ดด่ากระติกด่าตำรวจผมคุยกับเบิร์ดแล้วเบิร์ดบอกพี่หนุ่มผมพลาดผมไม่เคยตามข่าวว่าโทรศัพท์แตงโมอยู่กับใครและไม่เคยตามข่าวเรื่องแม่เอาโทรศัพท์ไปให้บังแจ็คเขาไม่อยากดูรู้สึกบางเรื่องมันไม่ใช่ถามว่าแล้วทำไมเบิร์ดไปคุยกับบังแจ็คได้เบิร์ดตอบว่า งงว่าทำไมมีไลน์แฟนผมโทรเข้ามารับสายเลยถามว่าเอาไลน์แฟนผมมาได้ยังไงเขาบอกไม่ต้องรู้ว่าเขาเป็นใครเบิร์ดบอกว่าก็พยายามพูดเพื่อขอโทรศัพท์คืนพูดไปเพื่อให้รู้สึกว่าเราคุยกันอยู่เป็นเพื่อนกันขอร้องได้ไหมขอโทรศัพท์คืนสรุปเขาบอกไม่ได้ไม่ให้ ไม่เข้าใจเขาจะมาตัดคลิปพวกนี้ออกมาทำไม ผมถามว่ามีอะไรมากกว่านั้นเบิร์ตเล่าให้ฟังว่ามีคลิปหนึ่งไม่รู้จะถูกเปิดมาหรือเปล่าเป็นภาพเหมือนแตงโมอยู่ในโรงแรมไปพักในโรงแรมบังแจ็คถามเบิร์ตว่าคุณเคยเห็นภาพนี้ไหมในคลิปนี้เคยเห็นไหมกรรชัยกล่าวว่าบังแจ็คคงคิดว่าเบิร์ตจะบอกว่าไม่เคยเห็นเบิร์ตบอกว่าเคยครับเพราะผมถ่ายเองผมถ่ายกัน นี้ไปเปิดให้ใครดูบ้างอัจฉริยะตอบว่าน่าจะเปิดให้พี่อัดซึ่งกรรชัยบอกว่าอันนี้ไม่รู้แต่เบิร์ตยืนยันว่าเขาถ่ายเองนายอัจฉริยะกล่าวว่ามันไม่ใช่วันเกิดเหตุมีหลักฐานว่าไม่ใช่วันเกิดเหตุที่เขาเปิดให้ดูไอ้บังขายถั่วกำลังหลอกคนทั้งประเทศมันไม่มีหลักฐานอะไรเปิดนิดหนึ่งหนึ่งเพื่อเอายอดไหลยอดแชร์อย่าให้ราคาคนแบบนี้แม่หรือเต้จะโกรธก็โกรธ ดคลิปนี้มาผมว่าเบิร์ดสวนถ้าเปิดมาว่าแตงโมอยู่ในโรงแรมเบิร์ดสวนทันทีเพราะเบิร์ดบอกผมว่าเบิร์ดเป็นคนถ่ายเอง ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดรายการโหนกระแส